นิทานเรื่องไฟดับ สุดาและสุรีสองคนเป็นพี่น้องกัน ช่วงเย็นขณะที่สุดาและสุรีกำลังกินไอติมอยู่นั้น ทันใดนั้นไฟก็เกิดดับขึ้นมา สุดาตกใจมาก แต่สุรีมีสติ จึงเตือนน้องว่า อย่าตกใจนะน้องสุดา พี่จะไปเอาไฟฉายมาจ้า ทันใดนั้น สุดาก็ได้ยินเสียงกึกกึกกักกักดังขึ้น สุดาตกใจมาก จึงรีบวิ่งไปหาพี่ชาย สุรีจึงใช้ไฟฉายส่องดู ที่แท้คือเจ้าสีขาว แมวน้อยสีขาวที่สุดาเลี้ยงนั่นเอง สุรีจึงบอกกับน้องสาวว่า นั่นเจ้าสีขาว แมวของสุดาไง ทันใดนั้นไฟก็มา จึงทำให้สุดาและสุรีดีใจมาก
Yahoo!